ทางเยอรมันก็ซื้อให้ถูกพันเอ่อถูกแสนสองหมื่นบาท
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ป๊า
อ่าเป็นเงินซื้อนะ
ด
ฮะ
ค่ะ เงินซื้อ
อ่าเงินซื้อแสนสองหมื่นบาท
แสนสองหมื่นบาท
ตัวเดียวเนี่ย ซื้อแสนสองหมื่นบาท
แล้ว
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของพราหมณ์อ้วนนะครับเนาะงวดเมื่อกี้พราหมณ์อ้วนให้มาหางเดียวนะครับเนาะมาเบิกทรัพย์ให้มาไม่เยอะนะครับสำหรับแนวทางพราหมณ์อ้วนนะครับ ผมก็สามสองนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ อ่าทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะพราหมณ์อ้วนสายไหมเลยนะครับ FC มี FC โทรหาไป 700 กว่าสายนะฮะคือเลขพราหมณ์อ้วนเข้านะครับเนาะก็เลยคนโทรหาเยอะนะฮะครับผมเอาเราจะต่อสายคุยกับพราหมณ์อ้วนนะครับ ว่างวดประจำวันที่ 16 นี้พราหมณ์อ้วนมีแนวทางตัวไหนมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC บ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกัน
ค่ะ
ครับสวัสดี
สุด
สวัสดี
ครับ
ยอดเลย
พามอ้วนค่ะ
สวัสดีพราหมณ์อ้วนครับผม
เออสวัสดี
โอ
สวัสดีครับส้วัสดีครับสวัสดีครับ
ยติดต่อยาก
ให้เจริญเจริญทุกคน ให้รวยรวยงวดนี้
ค่ะ
สายไหมเลยนะครับเนาะ
ให้รวยรวยทุกคน โอ้ยร้อนฉี่แล้ว
<laughs>
โอ้ดีจริงๆว่ะ ถ้าไม่ใช่เบิกทรัพย์ก็ไม่ไม่มีวันนี้หรอก สุดยอดเลยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
โทร
ครับผม
มีคนโทรมาจะได้เบอร์จากเบิกทรัพย์ทั้งนั้นเลย
โอ้ครับผมครับ
ค่ะ เขาถูก
เออได้เขาขอเขาเห็นขอเบอร์จากเบิกทรัพย์ขอมาโทรหาพราหมณ์อ้วนก็ว่างั้น
ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรก็ว่าอย่างนี้อ่า
รับทุกสายนะครับเนาะ
เอารับทุกสายรับทุกสายให้ทุกสาย
ครับ ยกเว้นกินข้าวใช่ไหม
เพราะเราเพราะเราเป็นผู้ให้
ว่าอยู่ทำไมงี้โทรไม่ติดเลย
เพราะเราเป็นผู้ให้
เอ้าโทรโทรไม่ติดเลยครับผม
ยิ่งยิ่งยิ่งวันวันวันออกนะโอปอเอ้ยต้องปิดเครื่องประมาณสักสองนาทีกินข้าวกลางวันนะ
ค่ะ
โอ้
มันไม่ว่างเลยมันพอวางเข้าวางเข้าวางเข้าเลย มันซ้อนเข้ามาเลยอ่ะ
ครับผม ความอ้วนให้หางเดียวเองครับ
โอ้สุดยอดเลย
อืม
ความอ้วนให้สามเจ็ดสอง
เออหางเดียวงวดนี้ก็หาง
ใช่
อ่างวดนี้ก็หางเดียวงวดนี้ก็หางเดียว
อืม
หางเดียวหางเดียวเหมือนกัน
เป็นความฝันเหรอครับความอ้วน
ก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อืม
ก็ไปที่เก่าที่เก่า
ขึ้นเขาอะครับ
อ่าคือเขาคือเขา
โอ
อืม ไปเอา
้
ไปเห็นป้าย
ยังไงคะ
ป้ายแต่แต่ป้ายคนละอันตอนนี้ป้ายคนละอันป้ายไม่เหมือนกัน
อื
อืม
ม
อันนี้เป็นป้ายเป็นไอ้ไม้ไอ้เป็นแผ่นอะไรเป็นไอ้คล้ายๆว่าเป็นปูนโบกเหมือนไอ้ไอ้ไอ้ธาตุเก่าอ่ะ
ครับ
อืม
มันเป็นขี้ไคลน้ำขึ้นมาขี้ไคลน้ำขึ้นมาสามตัวเลย
ป๊าดในเขาเลยเหรอคะ
ธาตุอ่าอ่ายอดเขายอดเขา
ป๊
ขอดเขา
เป็นขี้ไคลน้ำเหมือนเหมือนขี้ไคลน้ำมันเกาะธาตุสมัยก่อนที่เขาไม่ได้ล้างได้ถูออกอ่ะโอปอ
าด
ครับผม
ค่ะ
เออ นั่นแหละสามตัวเลขสามตัวเลยเหรอก็เหมือนก็เหมือนงวดก่อนแหละสามเจ็ดสองอ่ะเหมือนกัน
อืม ค่ะ แต่ว่าตัดเล่นเอาเนาะ
อืม
อ่าเออตั้งแต่สองตัวด้วยแน่เขาเขียนไว้ข้างล่างเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
เขาเขียนเหมือนเดิมมันแหละ
ครับ
เขาเขียนไว้แล้วเจ็ดสามเจ็ดสองก็เขียนสามสองแล้วก็สามเจ็ดเออเจ็ดหนึ่งก็เขียนไว้น่ะไว้แล้วอ่ะ
ครับผม ครับผม มีมีครับผม ผมเขียนไว้อยู่
เออ อ่าอ่านั่นแหละงวดนี้ก็ได้หางเดียวอีกเหมือนกัน
ครับ
อืม
ได้แต่ต่องวดก็พอหวยออกได้คืนนึงก็ได้แล้ว
ได้ต่องวดเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
เออได้ต่อเออเขาเขาใช้ต่องวดมันจะแม่น
บนหรือล่างคะ
ครับ
อ่าวันนี้เอาจดตัวเลขเลย
ค่ะค่ะ
ครับ
สามหนึ่งหก
สามหนึ่งหกค่ะ
สามหนึ่งหก
แล้วตัวแรกใต้สามหนึ่งหกเป็นหนึ่งหก
อืมหนึ่งหก
หนึ่งหกด้วย
อ่าแล้วก็สามหก
หนึ่งหกสามหก
อ่าอ่าสามตัวเหมือนกันก็สองหก
สองหก
สองหก
สองตัวมีสามอันเหมือนกัน เหมือนเดิม
ครับ
สองหกใช่ไหมคะ
เนี่ยเออสองหกแล้วก็มีหนึ่งหกตัวแรกใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เออแล้วก็สามหกแล้วก็หนึ่งหกเอ๊ะก็สองหกแค่นั้นแหละสามตัว
อืม
อื ม
แล้วงวันนี้มีล่างด้วย
มีล่างด้วย
เออเขาเขียนล่างเขาเขียนรอลิงไว้ตัวเดียวอะภาษาลาวสมัยก่อน
โอ้ล่าง
ครับ
รอเป็นตัวขอมอะ
โอ
รอรอไอ้รอหัวกลับ
้
ค่ะ
ก็คือในในฝันใช่ไหมครับ เป็นลอลิง
อ่าใช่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 เป็นรอลิงหัวกลับ
โอ้ ครับผม
เราก็ดูว่าเป็นล่างเอาเราแปลเอา
ค่ะ
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
อ่าอะไรอะไรอะไร
ตัวเดียวเนี่ยครับความอ้วน
อ่า แล้วแล้วแล้วก็เขามันติดได้ตัวหนึ่งก็หนึ่งเก้าหรือไงนี่แหละ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
อืมเก้าสามกับหนึ่งเก้า
อ่ามีแค่นั้นแหละ มีแค่นั้นเออเออเก้าสามกับหนึ่งเก้ามีแค่นั้นแหละ
เอ๊ะ เก้านี่เป็นหกได้ไหมคะ
เอามันได้ที่เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันได้แล้วแต่เขาซื้อเอา
อ๋อ อ๋อกลับให้ด้วยเนาะเดี๋ยว
อืม
เออ เออแต่วาสนาของคนถ้ามันไม่เอาหัวหัวขึ้นหัวลงอะแล้วแต่เขาแหละ
อืม
ครับ
อืม
เออ แต่อย่างเราซื้อก็ต้องเอาหกขึ้นด้วย ก็เป็นหกสามอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
เก้าสามเงี้ยมันเป็นอาจจะเป็นหกสามบนหกสามล่าง แต่วิ่งหกบนล้านเปอร์เซ็นต์
หก
วิ่งหก
วิ่งนี่หกล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยหกล้านเปอร์เซ็นต์เลยเขาเขียนไว้ล้านเปอ้ร์เซ็นต์ไว้เลย
โอ
โอ
มัน้เขียนไกลไกลสามตัวไว้ขวามือน่ะ
ครับ
แล้วก็เขียนว่า เออเขาเขียนเป็นภาษาขอมลาวหมดนะ
ครับ
อืม
หัวกลับหัวขึ้นหนึ่งภาษาลาวอ่ะล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์
เป็นยกยกแยกแยกเออเป็นยกยกแยกแยกหกล้านเปอร์เซ็นต์
อ
วิ่ง
อืม
ืมวิ่งหกล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วแปลออกมาเป็น เออ และแปลหกล้านเปอร์เซ็นต์ข้างบน
ครับ
บนหกล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งตัวเดียวหกล้านเปอร์เซ็นต์เอาหางเดียวเราไม่ได้ปล่อยหางเดียวแหละ
ครับผมพราหมณ์อ้วนถูกเยอะไหมครับสามสอง
อ่า ทางเยอรมันก็ซื้อให้ถูกพันเออถูกแสนสองหมื่นบาท
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ป๊า
อ่าเป็นเงินซื้อนะ
ด
อะ
ค่ะ เงินซื้อ
อ่าเงินซื้อแสนสองหมื่นบาท
120,000 บาทโอ้
ตัวเดียวเนี่ย ซื้อแสนสองหมื่นบาท
แล้ว แล้วเป็นเงินได้เท่าไรคะน่ะ?
โอเคก็ซื้อก็อ่าเงินยูโร เงินยูโรถูกแสนสองหมื่นบาทเงินถูกอ่ะ
ครับ เป็นเงินไทยกี่
อ๋อ
เงินซื้อเขาเงินซื้ออ่าจะได้เป็นเงินไทยที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เขาซื้อออมสินด้วย
บาทครับ
ออมสินอภาพไว้ให้ไป อ่าห้าสามเก้าห้าสามเก้าก็ถูกสองแสนเงินซื้อ
อื
อืม
มเงินซื้อ
ออกออมสิน ออกฮานอย ออกคนน้อยพิเศษ ออกลาวพิเศษ
อืม
ออกหมดทุกจังหวัดโอ้โหหวย้เลยมาออกนั่นน่ะ
โอ คือคือ
แสดงว่าได้หลายล้าน
คือ FC ต่างประเทศเหรอครับพราหมณ์อ้วน
อ่าโอเค โอเค
ใช่ไหมใช่
ส่วนตัวส่วนตัว
โอ
คนค้นส่วนตัวส่วนตัว
คนส่วนตัวนะ
เออส่วนตัวที่ช่วยสร้างโบสถ์เออคนส่วนตัว
โอ้เขาเขาเขาซื้อต่างประเทศ
อืม
เขาฟุกไปเลยเขาฟุกเล้ยเออเขาฟุกเลยเขาฟุกเงินหวยใหญ่สามสอง
โอ ครับ
ก็ได้ไป เออแสนสองหมื่นบาท แล้วก็ไอ้ไอ้ออมสินน่ะสองหมื่นบาท
เงิน อ่า
ออมสินน่ะถูกสามหมื่นบาทสองหมื่นสองแสนบาท
ครับ
อันไหนได้แค่นั้นแหละเขาได้แค่นั้นแหละ
อืม
แต่งวดนี้ยังไม่ได้บอกเขาเลยเขาบอกพิเศษเขาคายุ่งอยู่
ครับโหถูกเป็นแสนเลยนะครับเนาะ
อ
ว่าใกล้ใกล้ใกล้ๆวันออกถึงจะบอกเขา
ืม
ครับผม
แต่ว่าเน้นเลยหนึ่งหกตัวเดียว
หนึ่งหกตัวเดียวนะครับ
อ่าจะในในใจพับว่าชอบหนึ่งหกหกหนึ่ง
ครับผม
มีแค่นั้นแหละ
ไอ้รถคันเดิมหรือเปล่าครับพามอ้วนที่ขับขึ้นไปครับผม
อ่ารถคันเดิมครับ รถคันเดิมครับ
ไอ้ทะเบียนเก้าเก้าแปดเจ็ดนี่แหละครับ
อาทะเบียนเก้าเก้าแปดเจ็ดครับ
อืม คันเดิมนะครับเนาะ
อ่าคันเดิมคันเดิม
โอ้ขับขึ้นไปบนเขาแล้วก็เห็นตัวเลขนะครับ
อ่า อ่า
เป็นภาษาขอม
ที่เดิมสถานเดิม
อ๋อ
เขาเรียกว่าเป็นตรงนั้นเขาเรียกว่าลานนกยุง
ลานนกยุงนะครับ
เอาละถึงปีที่เรานกยุงจะมาลำแพนเต็มหมดตรงนั้นน่ะ
อืมลานนกยุง
อ่าลานนกยุง
ครับ
เขาเรียกภูควยเงินเรียกให้มันถูกต้อง
ภูอะไรนะครับผม
ภูภูเขาเราภูควยเงิน
ภูควายเงิน
เขาควยเงินน่ะ
อืม
โอ
เออควาย้เงิน
ภูควายเงิน
ควายเงินตัวเท่ารถปิกอัพน่ะ
โอ้
ควายอ่ะควายเป็นเหล็กไหลตัวเท่าปิกอัพน่ะ
ควายเหล็กไหลเหรอครับ
อื ม
เออเป็นตัวเหล็กไหลอะเป็นตัวควายเลยเท่าปิกอัพน่ะตัวกันน่ะ
โอ้
มันขึ้นชั้นสองชั้นสามฮะ
ถึงว่าได้โชคนะครับเนาะ ถึงว่าได้โชคบ่อยนะครับเนาะพราหมณ์อ้วนเนาะ
อ่า เขาลูกนี้พาพวนเคยขับรถขึ้นไปแล้วตัวจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ฝันนะ
ครับผม
ไปเองเลยนะ
ครับ
อืม
อยู่ที่ อ่าเชียงคาน
เมืองเลยครับ
เลยเชียงคานเลยระหว่างเชียงคานกับปากชม
อ๋อ
บอกให้ก็ได้
ครับผม
แล้วจะเลี้ยวขวามือระหว่างระหว่างออกเชียงคานไปประมาณสิบห้ากิโลเลี้ยวขวามือ
ครับ
เขาเรียกว่าภูควายเงิน
ภูควายเงินนะครับเนาะ
อยู่ฝั่งลาวก็ถ้าเรียกดีก็ภูเขาควายแหละ
อ
อื
มโอ้พราหมณ์อ้วนไปมาแล้วนะฮะ
ม ค่ะ
ไปมาแล้วเข้าถ้ำมาแล้ว
โอ้ครับผม
ถ้ำตัวนี้จะรอดอยู่ใต้โขงไปอีกโอปอ
โอ้ครับ
รอดใต้โขงไป ไปฝั่งลาว
ครับผม
มันอยู่มันเข้าไปแม่มันหลงมันซอยโน้นซอยซอยเอาเชือกมัดเอวเข้าไป
โอ้โห
เอาไม่เอาเชือกมัดเอวมันมันมันออกไม่ถูกหรอก
ครับ
ถามหลวงปู่หลวงปู่ว่า มึงจะเข้าไปทำไมว่างั้น
ครับ
ปากประตูถ้ำอยู่ตรงไหนหลวงปู่แล้วก็ถามอยู่
ครับผม
หลวงปู่บอกว่า มันอยู่แค่หมามองแกว่ากัน แค่หมามองเอามันไม่มันไม่สูงนี่หรอกแค่หมามอง
อืม
อยู่เตี้ยๆเลยแล้วก็
เออ
ทาง
หาอยู่
ทางเข้า
ทางลงถ้ำ
ครับผม
ทางเข้าถ้ำทางเข้าถ้ำ
ครับ
แค่หมามอง แค่หมามองก็มองตรงๆไปก็เห็นประตูถ้ำมันมีหมาวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตัวหนึ่งหมาดำๆมันที่นั่นน่ะ
ครับผม
ก็เลยตามมันเข้าไปเอาเชือกมัดเอวไว้
โอ้ ทีนี้
เข้าไปเจอแต่
ครับ
เจอแต่ไม้แกะสลัก ไม้แกะสลัก เทพลูกอุดรเต็มไปหมดเลยข้างในนั่นน่ะ
อ
อันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่ฝันใช่ไหมครับความอ้วน
ืม
อันนี้เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องฝันอันนี้เรื่องจริง
โอ้ครับผมครับ
โอ้เรื่องจริง พราหมณ์อ้วนไปเอามา
อืม
อันนี้เรื่องจริง
จริง
ไปชมไปชมบารมีมาแล้วว่างั้นเถอะ
เออ
ๆอื
นะครับเนาะ
อ่าไปมาแล้วไป
ม
โอ
มาแล้วไปมาแล้ว
้
น้ำแค่หัวเข่า
ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ไม่ท่วมแล้วเหรอครับพามอ้วน
มีแต่ป่าบอนฮะ
ตอนนี้น้ำจะไม่ท่วมเหรอครับ
มันอยู่ใต้โขงไม่ท่วมหรอก
โอ
อื้ ม
ครับผม
มันอยู่ใต้โขงใต้แม่โขงไปอีกทีนึงโอปอก็เน้นไปเรื่อยๆหนึ่งหกหกหนึ่งตัวเก่านะ
ครับผมตัวตัวเก่าหกหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ
โอเค เออ หนึ่งหกหกหนึ่ง
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม
โอเค
ค่ะขอบคุณ
อ่าครับผมมี
คร
มากค่
แค่นั้นแหละคัรับ
บ ครับสวัสดี
ะ
ให้โชคดีครับโชคดีทุกคน
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ให้โชค
ผม
ขอบคุณ
ดีทุกคน
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพราหมณ์อ้วนนะครับเนาะก็ลองพิจารณาดูนะครับ เลขก็ไม่เยอะนะครับ งวดนี้พราหมณ์อ้วนคัดมาให้ก็คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ งวดเมื่อกี้มี FC พิเศษนะฮะถูกเป็นแสนเลยนะครับ FC ครับผมสำหรับแนวทางพราหมณ์อ้วนนะครับ งวดเมื่อกี้ให้มา 372 นะฮะก็คือว่าเข้านะครับ ถือว่าเข้านะครับ 32 นะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ。